สวัสดีครับพี่น้อง อ้าวยังอยู่กับหนางานเก่าหนางานเดิมครับโอ้ยจำข้านดิบ มา เข้าท่าครับใบผานใหม่ วันจ่ายครับวันจ่ายของพลังเวทเขียวและเวทม่วง เวทเขียวของเขาเปลี่ยนใบผานใหม่ครับใหม่ถึงขี่เมาถึงผานซีนะครับ เป็นแพะนะครับผมแพะภูเขา ใบละสองพันหาพี่น้องแพะตัวเดียวครับผมมีเงินซื้อสามตัว อ่ะ จำเป็นจำบาน นี่อาจารย์ต้อมไถนาออกให้แล้วผู้ไถทำกลก็เขาดีแน่เนาะ <laughs> การของอาจารย์ใหญ่กับเปลี่ยนหลังคาใหม่ครับผมครับเหลื่อมยุบยุบ สามพันห้าร้อยบาทครับหลังคาเพิ่น คันของผมเปลี่ยนใบผานนะครับเบิดไป เทิงน็อตตกไปเกือบหมื่นสองพี่น้อง แล้วก็ท่อไม้ครับ ท่อไม้ สามนิ้วนะครับผมใส่เดิม จากค่ายอูกำแพงเทอร์โบ ก็สั่งเพิ่นมาโดยตลอดนะครับ เอฟ ซี ท่อเพิ่นครับ ส่วนโบกองกับ เอฟ ซี โบของช่างป้อมนะครับผมช่างป้อม ช่างป้อมเทอร์โบ แรงทนครับผมความห่อนบ่มี ผลต่อเทอร์โบเพิ่นนะครับ เออเอาดีขนาดพี่น้อง ปวดผาดปวดผาดเลยเอาเปียดม่วงมันไถไปให้ก่อนเนาะ เปียดม่วงเพิ่นก็ได้หลังคาใหม่ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อคืนผมบ่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าอยากซ่อมรถพี่น้องอยากเปลี่ยนใบผานแล้วก็เปลี่ยนท่อกับปะยางล้อหน้าข้างซ้ายนะครับมันซึมมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเที่ยวเติมแต่ลมเอาข้านเติมครับก็เลย ให้สร้างเดี๋ยวเพิ่นงัดปะครับผมเปลี่ยนใบผานเมื่อคืนนี้ ก็สิได้เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้องผม ที่แรกว่าสิซื้อใบเสาหกมาใส่ผานยกล่องนะครับมันก็ ใบอยู่ผานเขียนๆก็อยากเบิดแล้วครับมันเหลือเสาสามนิ้วกับเสาสี่นะครับเสาสามกลัวๆหาเสาสี่ ก็เลยตัดสินใจว่าเสียก็เสียทีเดียวพี่น้องให้มันได้ใส่จักหลายปีเนี่ยครับเอาของดีใส่เลยครับแพะภูเขา ของอาจารย์ต้อมเพิ่นว่าของเพิ่นเป็นแพะภูขามนะครับ ภูขามอยู่บ้านเพิ่นหั่นละ สมทอกับเปลี่ยนใหม่พี่น้อง สั่งขึ้นลำไม้ผลิตโดยตรงนะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดของอ้อเป็นงานเสื่อมให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โซ่ทอกันโซ่ทอกัน นี่ครับ ของอ้อเป็นงานเสื่อมนะครับผม ข้องอเป็นงานเชื่อม เป็นไทเท่ไล่ไล่ได้สีเป็นไล่ กันนะครับ เขากันก็ ข้อกอง มาเขาท่าพี่น้อง นี่ครับเขากันน้ำข้อกองเลยครับ รอรถไถจากอูกำแพงเทอร์โบนะครับจังหวัดกำแพงเพชร อุดหนุนเพิ่นมาโดยตลอดพี่น้องแต่สมัยหกสองสี่สิบนะครับ ใบนี้เพิ่นก็เอาน้ำพันเจ็ดร้อยนะครับผมเพิ่นก็ต่างเหตุให้ในราคานี้นะครับปกติเพิ่นก็ขายอยู่สองพันสาม สองพันห้านะครับ ถ้าเป็นไทเทเนียมได้ก่อนสามพันนะครับผม แต่ส่วนไทเทเนียมออกใหม่ๆ เอ้า ต้มอะไรที่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วก็อัดดินกันขึ้นโน่นต่อไปครับกับหนางานสองหมื่น มื่อนี้ก็เป็นมือที่สองของการเฮ็ดงานกับหนาจะบ่เกินเที่ยงนะครับสิแล้ว ก็เหลือแต่เอาดินขึ้นมาใส่ตรงหนารถอยู่นะครับ แล้วก็ไปแต่งให้หน้าให้รางเป็นให้เดียว ก็คือสองงานนะครับผม เบิ่งที่ไหนพี่น้องเบิ่ง มันควรถ้าได้คนเฮานี่ โอ้ย จักเป็นแนวอะไรดอก สิถ่ายคลิปแน่พอแล้วรถไล่กันบัด เอ้า อ่านเข้าไปครับอาจารย์นักดนตรี อาจารย์เรียบปะทะอาจารย์ต้อม เอาเบิ่ง อาจารย์กับศิษย์ ศิษย์กับศิษย์คนกุฏิ มันยังว่าอยู่ อาจารย์ต้อมก็เป็นท่อสาม สามจุดห้านะครับสามนิ้วครึ่งนะครับผมโมถึงสี่นิ้ว แต่ของผมเป็นสามนิ้วนะครับเสียงก็สิจาดกว่าจักหน่อย ของเพิ่นมันก็อยากดังเสียงใหญ่ๆนะครับคือรถฟอร์ด สั่นจักหน่อยแล้วพี่น้องมาหันกล้องก็ได้เพราะว่าเพิ่นขี่รถไล่ผม มองนี้เพิ่นสิให้ดักลงให้เป็นสาหน่อยหน่อยนึงเลยนะครับ ส่วนทางนี้ให้หน้า หลายๆให้เฮากระด้างออกเป็นให้เดียวไปแล้วครับเหลือเก็บงานนะครับผม นี่ครับ ตีนก็ ม้วนตรงมาได้ครับสร้างเรียบเป็นผู้บ้านอื่นว่านี่ผมไปเบิ่งงานก็อาจารย์ใหญ่อีกหม่องนึง ช่วงนี้งานก็ เริ่มที่น้อยลงน้อยลงครับเพราะว่าฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้องถ้าฝนตกมาจักเทื่อสองเทื่อนี่คือสิหนาขึ้นอีกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันไถบ่เขาพี่น้อง พวกสิปลูกมันก็จอบอยู่ครับไปไถไว้ก็บ่ได้ยกร่องอยู่ ซื้อผานยกร่องมาแล้วก็ บ่ทันได้ใช้งานอยู่ครับ ส่วนใบผานเก่าของใบผานซีผมก็สิไปใส่หางยกร่องนะครับแล้วม้วนใบเก่าก็จงไว้เป็นอะไรม้วนนี่นะครับ เพื่ออนาคตต่อไปบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง จัดใหม่เบิดเทิงใบขี่เมานะครับเทิงน็อต ของอาจารย์ใหญ่ก็เปลี่ยนแต่ใบพันขี่เมาป่ะครับบางหันนี่บางสองเสมอเพราะว่าใบเก่าเพิ่นน่าจะถอยส้นกกใหม่นะครับมันงอ พูดลงให้เป็นสาเลยครับเพิ่นว่า เลิกเท่าไรแห้งดีว่าซั่นพี่น้องหน้าให้นี่ คือสิเปลี่ยนเอาเป็น สาต่อกันกับน้องตัวนั้นนะครับเจน้ำมาขังอยู่นี่เพื่อว่าสิได้หดสวนปลูกพริกอยู่นี่นะครับ ปีแรกปีสองเพิ่นสิปลูกพริกปีที่สามน่าจะปลูกบ้านนะครับเพิ่นว่า หาเงินเฮ็ดเฮือนนะครับเพิ่นว่า เออ รถ อันใบผานเจ้าของหยังก็แพ้
แต่ผู้ขาม
แพ้ผู้ขาม โอ้ยมันหาสื่ออยู่ไสได้มันคือเขาดีแท้
บ่มีบ่มีแล้วนี่ราคามันสูงเขาเขาบ่พอใจ
โอ้จะ
ซื้อได้แต่เฮา
จะสร้างตรงมามันบอก
โอ้ย
ผลิตจากเล็กน้ำพี่บอก โอ้ยว่าอยู่
มาจากอเมริกา
อเมริกา โอ้มันฝรั่งเศสเนาะไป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 
ฝรั่งเศสฝรั่ง
เออเศร้าเบาแล้วมันไป โอ้ยแหงเบาแหงไปเลยพี่น้องแท้แทนไปแล้วกินเอ็มลอยหลายหลาย นี่ครับระดับความสูงไงสูงกว่าทางคอนกรีตจักน้อยๆนะครับผมเพื่อแบบ เพื่อโยบเพื่อขาดนะครับ ตามที่ตกลงครับเจ้าของหน้าไว้นะครับ เป็นจัดตีนนะเนี่ยพี่น้อง เขื่อนพากันเฮ็ดรถกันหอดเด้อครับ เบิดไปบังไงหนึ่ง วิ่งบักว่าไปกันพี่น้องนอนรับแสบไร เออหลังคาไม่เพิ่นเดือมดีขนาดครับ แต่โดนปานไหนนอนได้ก็แตกอีก โอ้สร้างเดียวเฮา ทดลองใบผ่านใหม่ เอาเอาเอา เอาเอา เอา อีก อีก ระวังสายขาดเด้อระวังสายขาดเด้อ โคตรโคตรเขาดีอยู่
มันไถแต่ว่าสิว่ามันเข่าอยู่
เอาไถมือนี่กับเขาคือเก่าละ มันไถไปให้ก้อนพี่น้องหางเพิ่นดาบมันดีครับหางผมดาบมันอยากซึกล้อแหละพี่น้องส่วนพวกใหม่หลายหลาย ของเพิ่นดาบใหม่นะครับ แต่น้อยก็สิได้ขึ้นเก็บงานซอยเพิ่นพี่น้องมื้อนี้บ่ายโมงก็สิได้ไปของานให้กองยาวให้เขานะครับ เป็น งานสามสิบปีของอำเภอเราสะโกกครับผมเพิ่นก็ได้ว่าจ้างมาทั้งทีมงานอบต ก็สิได้ให้สร้างเหลี่ยเพชรถากับอาจารย์ไงครับ เมืองเมืองเมืองพี่น้องผมว่าให้ไปเมืองของเพิ่น เขาดีขนาดได้รถเลย เอ็ม แปดแปด นี่หางเขาดีครับพี่น้อง เฮ้ยแต่กูพาพาลงไปจำบ่ อ๊บ ใบผานไม้นี่จะว่ามันเขาได้พี่น้องมันม้อนคมนะครับมันต้องไถจักลอยสองลอยไรนะครับคมหลังจังสิออก ตอนนี้มีแค่คมหนา เครื่องมันอยากหนานะครับใบไม้ เขาดินแข็งก็บ่อยากเขาครับก็คือดินทราย นี่ของอาจารย์นี่ เหลือเท่าซีนะครับใบผานเพิ่นเขาก็เปลี่ยนจากโซ่หก งานให้บ้านเพิ่นมันหลายครับโอ้ ตาช้างไข่แห่งหลีเข้าดีเข้าลึก น้ำหนักตีครับพี่น้อง ส่วนเคเคนี่โค้งอยากเบากว่าเขาอยู่ครับจักหน่อยแต่ว่าช่วงยาวจะยาวกว่านะครับ เอา มา โอ้แต่กูพากูพา โอ้แน่นอนหลาย ได้ดินงามกันไม่ใช่สวนของพี่คักแล้วครับพี่น้องดินท่ามดำๆนะครับ ปลูกพริกก็งามนะครับปลูกหยังก็งามปลูกเขาก็งาม ปลูกคนยักษ์สีงามบ่งามครับ เอา โอ้คือเขาดีเถอะวะ โอ้โอ้โอ้ โจไปแน่โจไปแน่แล้วก็สิมาขั้นนี้เขาดีอยู่ขั้นนั้น บ่ เขาลงนิดเดียวแต่พี่น้องเขาลงเลิกกว่านี้เลิกกว่านี้เพิ่นว่า หนามันจะแข็งครับมันเป็นดินโพ่นลงล่างไปก็เป็นดินเปียกนะครับก็ถือว่าโอเคครับของเพิ่นมันจ่อดินโพ่นเขาดีขนาดนี้ครับ ของผมนี่สิไถแน่ที่ดินเปียกดินโพ่นก็ต้องถอยหลายรอบนะครับมันบ่ค่อยเข้า เพราะว่าดาบมันบ่สมมุติกันแล้วนะครับโทรถามสั่งอ้ายสายจากจังหวัดเลยนะครับเพิ่นเล่นเก่าหามาหลายปี แล้วก็เป็นสร้างศูนย์เก่าครับ ซื้อ TikTok เพิ่นก็ซื้อพระเจ้าโจ้นั่นพี่น้องอาจจะฮู้จักนะครับเพิ่นต่อโสต่อหาง แนะนำให้เมืองนะครับตัวใดขาดตัวใดสาตัวใดเร็ว บ่ได้ถามเพิ่นนะพี่น้องยามรถเป็นนั่นเป็นนี่ เพราะว่าสร้างศูนย์ต้องเอ่อน้ำพ่นมันก็เพราะมันจากเรื่องรถใหญ่นะครับมันก็เฮ็ดแต่รถหน่อยแถวเขตบ้านผมบ่ค่อยมีรถใหญ่ครับ บ่คือทางปากใต้ทางเมืองลาวนะครับหลายครับรถใหญ่ทั้งพุ่น ไม่ผ่านใหม่เสื่อมดีทวะ เอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องได้สิขึ้นไปเฮ็ดงานกันครับบ้านนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิหายหัวเอา เอาไปพบกันใหม่อีพีหน้าสวัสดีครับ